และตอนนี้นะคะได้เวลาแล้วใครที่ลุกไปเข้าห้องน้ำไปทานข้าวทานขนมอยู่เราก็วิ่งมาหน้าจอได้แล้วเพราะว่าเราจะแจกรางวัลและประกาศรางวัลผู้โชคดีกันแล้ว
รีบมาไวๆ
แม่ตะโกนเรียกยายผันเลยยายเร็วมาโถส่งมาด้วยยายผมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ต้องมานั่งดูเลย
มานั่งเลยนะมานั่ง
ดีขนาดยายเป็นเมียอายุมากแล้วยังกินนมน้องโพเนี่ย
อ้าว
ทำให้กระดูกแข็งแรง
สุขภาพแข็งแรง
ได้
กระดูกไม่เปราะไม่เปรี้ยว
สร้างแคลเซียมเรียกสร้างแคลเซียมให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
โอ้โห เยี่ยมจริงน้องโพเยี่ยม
ได้เวลาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะประกาศกันนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเรามีผู้โชคดีนะคะที่เข้ารอบมามี5อันดับ
5 คน 5 เรื่อง
อย่างที่ได้ประกาศกันไปแล้วแต่ยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังไม่บอกด้านหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นไปรษณียบัตรทั้งหมดนะคะ
ใช่ ไปประจำที่
เรียกว่า 300,000 กว่าใบที่เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะส่งกันเข้ามาเยอะแยะมากเลยมี5อันดับเดี๋ยวเราจะบอกเราจะเริ่มตั้งแต่อันดับที่5ก่อนอันไหนอันไหนอันไหนน่าจะเป็นอันนี้น้อยนะ
อืม
อันนี้แหละค่ะคืออันดับที่5ไปรษณียบัตรทั้งหมด 28,212 ใบ โหวตกันเข้ามาเยอะแยะนะคะ 28,000 กว่าใบอันนี้จะเป็นใครนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าผู้ที่ได้รับอันดับที่5นั้นคือใคร
อ้าวมาเลย
ได้แก่
ตัดเลยตัดชัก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 
แตร ปับ คุณหอยนั่นเองนะคะคุณหอยในตอนตัวซวยนั่นเองก็รับอันดับที่5ไปแล้วใครที่ลุ้นคุณหอยอยู่ก็ดูกันไปนะคะ
แม่
อ่ะและต่อไปเรามาดูอันดับที่4นะคะตอนนี้งวดเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ5และ4และ3และ2และ1 4ได้แก่เอ๊ะอันไหน
นี่นี่
อันนั้นเหรอโอ้อันนั้นน้อยอันนี้คือไปรษณียบัตรที่ถือว่าเป็นอันดับที่4นะคะมีไปรษณียบัตรทั้งหมดถึง
นี่ นี่
30,000 กับ77ใบ
โอ้
และผู้ที่ได้รับอันดับที่4ก็คือ แป๊ว คุณลิฟนั่นเองนะคะคุณลิฟจากละครเรื่องไข่พญานาคนะคะเราทราบกันไปแล้วตอนนี้มาถึงอันดับที่3แล้วล่ะค่ะอันนี้ถือว่ามากเป็นอันดับที่3 อันดับที่3นี้นะคะมีผู้ส่งไปรษณียบัตรลุ้นมาถึง
น้องลิฟน้องลิฟ พญานาค ลอง มา อย่าพึ่ง
35,754 ใบ เยอะมากทีเดียวนะคะตอนนี้เราเหลือผู้ที่จะต้องลุ้นกัน3ท่านคือคุณรุ่งสุริยาคุณสอนรามเทพิทักษ์และคุณชฎาพรรัตนากรจะมาดูสิคะว่าอันดับที่3นั้นคือใคร
เปิด
อันดับที่3ได้แก่ แม่นแน่นขนาดนั้น น้องดานั่นเองนะคะน้องดาชฎาพรรัตนากรแหมตอนนี้ลุ้นมากเลยเพราะเหลืออีกเพียง2ท่านเท่านั้นนะคะแน่นอนที่สุดนะคะ1ใน2ท่านนี้จะต้องเป็นผู้โชคดีรับ
ดึงไม่ออก
100,000 บาทจากนมสดหนองโพนมโคแท้ๆเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมทางบ้านใครที่ส่งไปรษณียบัตรทายเข้ามาลุ้นนะคะเพราะว่าคุณจะต้องได้รับด้วย 100,000 บาทแน่นอนตอนนี้เหลือเพียงคุณสอนรามและคุณรุ่งสุริยาเท่านั้นจะเป็นใครนั้นเรามาดูทางนี้เล
นี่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 อันนี้อันนี้อันนี้
ย โอ้ อันนี้น่าจะมากที่สุดเท่าที่เห็นกับตานะคะอันนี้ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะคะและกระบะด้านโน้นถือว่าเป็นอันดับที่2
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้น้อยกว่าอันนี้
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเปิดที่อันดับหนึ่งเลยดีไหมคะ นี่นะคะอันดับหนึ่งคืออันนี้นะคะ
ตอมตอมตอม
อันดับหนึ่งนะคะผู้ส่งไปรษณียบัตรทายเข้ามาถึง 16,948 ใบ เยอะมาก ตอนนี้เรามาลุ้นกันนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่าว่าใครเป็นผู้โชคดีถูกโหวตเข้ามามากที่สุด
อันดับหนึ่งได้แก่
ได้แก่ คุณสอนรามเทพิทักษ์ค่ะจากตอนมั่วนิ่มขอแสดงความยินดีด้วยนะคะนั่นแสดงว่าแหมน่าเสียดายสำหรับคุณรุ่งสุริยานะคะคุณรุ่งสุริยานะคะจากตอน
นี่ครับ
ไม่ต้องเสียใจนะคะมีไปรษณียบัตรโหวตเข้ามาถึง 46,519 ใบก็ถือว่าเยอะมากตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะเราคงจะต้องเชิญผู้ที่ชนะเลิศอันดับที่1มารับรางวัลกันนิดนึงพวกเรามาแห่แหนกันหน่อย
แหม อ้าว ครับ อ้าว
ขอเชิญคุณหนุ่มสอนรามเทพิทักษ์ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยยินดีด้วยยินดีด้วยแหมเห็นไหม
เดี๋ยวครับโอ้ย
โอ้ยแฟนๆรักแฟนๆรักแหมส่งไปรษณียบัตรเข้ามาเยอะแยะหนุ่ม
ครับโอ้ แม่
ครับ
บอกความรู้สึกหน่อยจากละครวันนั้นเป็นไง
โอ้โห
ราศีจับเลยอ่ะโอ้ขอสักหมื่นได้ไหม
วัน
เป็นไงบ้างเป็นไงดีใจไหม
นั้นก็ดีใจมากครับเพราะไม่เคยคิดจะได้โชคตรงนี้มาก่อนแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยครับเพราะ
นะอยู่ดีๆเนี่ย
เหรอ
ว่าที่ช่วยส่งไปรษณียบัตรกันมา
จริงป่ะ
เหรอครับ
ผมแม้วันนี้ทำไมรุมล้อมมันเยอะจังนะ
ร้อยแห่
ดีใจด้วยดีใจด้วย
แหนนะคะ
ช่วงอย่างนี้เศรษฐกิจอย่างนี้เงิน100,000เนี่ยคุณ
แบ่งกันได้เยอะ
พูดสิพูดสิให้10,000พูด
ให้10,000เพราะว่าลูกเมียเยอะ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาให้ใครนะบอกลูก
ให้แม่ด้วยนะลูกนะ
เป็นแม่
ตอนนี้ผู้ที่รอแจกนั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะท่านเป็นประธานกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์คุณยุทธวัฒนกุลค่ะ มารอแจกเลยนะคะ คุณยุทธฮะคุณยุทธมีอะไรจะบอกแฟนๆหน่อยไหมฮะที่ชมรายการของเราแล้วก็เรียกว่าส่งไปรษณียบัตรให้นมสดหนองโพมา
ครับก็ ท่านผู้ชมได้ดูรายการช่อง
ค่ะ
5และการรายการระเบิดเถิดเทิง
ค่ะ
นอกจากนั้นท่านยังได้ สิ่งตอบแทน
ค่ะ
ซึ่งสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดใช้พระบรมราชูปถัมภ์
ค่ะ
เน้นในเรื่องของระบบสหกรณ์เพราะนั้นเป็นการคืนกำไรสู่ผู้บริโภค ครับ
แหมดีเลยนะคะคืนกำไรสู่ผู้บริโภค นอกจากรับประทานแล้วยังได้รางวัลนะคะ
เงินแค่ 100,000นี่ ใช่แจกไปใครยิ่งทานมากเท่าไหร่ยิ่งมีสิทธิ์ได้เยอะใช่ไหมครับท่านครับ
ครับ
ครับผมเดือดร้อน20,000
นะคะคุณยุทธมีอะไรอยากจะบอกคุณสอนรามหน่อยไหมคะ
แม่นึกว่านางงาม
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับคุณสอนรามด้วย
ค่ะ
ที่มีโอกาสที่ประชาชน ได้เลือกโหวตเข้ามา
โหวตเข้ามานะคะ ค่ะ
ครับก็คงคิดว่า คุณสอนรามคงจะดื่มนมสดหนองโพนมโคแท้ๆครับ
นี่ นะคะ เอาละค่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะให้คุณยุทธนะคะมอบรางวัลนะคะ100,000 บาทให้คุณหนุ่มสอนรามขอแสดงความยินดีด้วย 100,000 บาทมอบกันไปแล้วนะคะยินดีด้วยนี่ถือไว้อุ่นๆนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะให้คุณหนุ่มสอนรามนะคะจับไปรษณียบัตรขึ้นมาสำหรับผู้ที่ทายเข้ามาโหวตกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีควบคู่ไปกับคุณหนุ่ม
ครับผม ได้ครับ
นะคะโดยคุณยุทธจะอยู่เป็นสักขีพยานให้เราด้วยนะคะอ้าวตอนนี้พร้อมยังคะคุณหนุ่มพร้อมแล้วเรามาจับกันเลยจากกองนี้แหละนะคะโอ้โหมีผู้ส่งเข้ามา
พร้อมครับผม
เพราะว่าทายว่าคุณสอนรามเป็นผู้ที่โหวตได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกจากกองของคุณสอนราม
100,000 กว่าฉบับ นะคะ เลือกจากกองคุณสอนรามเลยนะคะอ้าวคุยกันหน่อยไหมเยอะจริงค่ะเยอะจริง
เดี๋ยวก่อนนะก่อนนะก่อนก่อนให้ตัวให้ตัว ให้ตัว 1 2 3
เอ๊
ได้ขึ้นไปแล้วครับ
ได้แล้ว และผู้โชคดีเป็นยังไงโอ้โหมาไกลด้วยจังหวัดอะไรคะ
บอก จังหวัดสงขลาครับ จังหวัดสงขลาอำเภอหาดใหญ่นะครับคุณสุปรียาพลายยงครับ
ค่ะ คุณสุปริยาพลายยงสงขลารับ100,000 บาทจาก แหมต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆนะคะ100,000 บาทจากนมสดหนองโพนมโคแท้ๆแจกให้ไปเลยนะคะถ้าคุณสุปรียานะคะฟังอยู่ก็ติดต่อกลับมายังรายการได้เลยค่ะวันนี้คุณยุ้ยจะมาแจกให้เราในสัปดาห์หน้านะคะอย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านประธานกรรมการสหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรีจำกัดในพระบรมราชูปถัมภ์คุณยุทธวัฒนคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะและตอนนี้นะคะเรามาสนุกสนานกันต่อนะคะเราจะให้คุณสอนรามอยู่กับเราต่อไปวางระเบิดกันในช่วงต่อไป
ได้ครับ เข้าตู้เข้าตู้
นะคะอ้าวไปวางระเบิดกันเลย ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของบรรยากาศส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ลาทีปีเสือไปหาปีกระต่ายน่ารัก
อ้าวพี่
อ้าว
โอ้พี่เด๋อไปไหน
เด๋อ
อ๋อช่วงนี้งานปีใหม่พี่
อ๋อ
อ๋อ
ยายมาแทนเด้อยายมา
พี่เด๋อ นี่พี่เด๋องานเยอะปีใหม่พวกเราไม่ค่อยมีงานก็เลยอยู่
อ๋อ เหรอ
เขาถามผม
อ้าวแล้วอย่างนั้นถ้าเกิดเปิดเป็นพี่เด๋อทำไงอ่ะ
ยายชาพี่โหน่งแล้วก็คุณโช
จ้า
ประสิทธิ์
เล่เข้าแทน
คุณหนุ่มตอนนี้เป็นไงบ้าง
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวสำหรับละครเรื่องตีใหญ่ครับ
ตีใหญ่
ครับ
อุ้ยเป็นตีใหญ่เหรอ
คุณแสดงเป็นตีใหญ่ป่ะ
เป็นตีใหญ่ครับ
ตายตีใหญ่เขามาทำอีกแล้วเหรอ
มาทำอีกแล้ว
โอ้โหนี่
ตายต้องดู
กลัวตีใหญ่อ่ะ
โอ้ยงั้นแสดงว่าก่อนนั้นคุณฉัตรชัยตอนนี้เป็นคุณสอนราม
ครับผม
ยุคนี้เป็นคุณสอนรามเรามาดูตีใหญ่กันนะคะคงจะได้ชมกันไม่นานนี้อ้าวพร้อมยัง เรามาเลือกแผ่นป้ายกันดีกว่าเครื่องสำอางอารอนค่ะคุณหนุ่มให้ใครดีเอ่ย
พี่เทพ
ให้พี่เท่ง
ให้พี่เทพพี่เทพรับผิดชอบไป
โอเค
ครับผม
อาหารปลาซีพีค่ะ
ให้เด๋อครับเด๋อครับเด๋อ
อันนี้นะคะให้คุณเด๋อในเมื่อคุณเด๋อก็รู้สึกท้องเสียอยู่คุณโหน่งคุณยายชากับคุณประสิทธิ์
ครับ โซเล่ มาประจำเลย
คุณประสิทธิ์คุณโชเล่รับผิดชอบร้านแว่นตาค่ะ
อันนี้ ไงครับ
ร้านแว่นตาหอแว่น พี่หม่ำ
คุณหม่ำฮะ
และรองเท้าแอโรซอฟนุ่มเบาสบายเท้า
พี่แดนนี่
โอเคโอเค
คุณแดนนี่
เชื่อกองเชียร์เชื่อกองเชียร์
และสุดท้ายซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณคุณหนุ่มก็รับผิดชอบไปเปิดอะไร
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
อันนี้เป็นของคุณเท่งค่ะ
มาถึง
อาหารปลาซีพีของคุณเด๋อ
ของคุณเด๋อแต่รับผิดชอบโดยโชเร่แล้วก็โนแล้วก็ยายชา
และยายชาสามคน ว้าย
แม่
เอ๊ะแต่แบบนี้มันจะไปออกันแน่น
ใช่
รอดูหนังไง
พ่อตัวคนลาลูก
ย้ายไปดูซาตินก่อนเนาะ
ของผม
อันนี้ของคุณ
ครับ
หนุ่ม
อ่ะพี่เท่งครับพี่เท่ง
ของคุณหนุ่ม
มือดึง
ของคุณหนุ่มนะครับ
คุณหนุ่มถ้าเกิดวันนี้โดนแป้งทำไงอ่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะถือว่าให้โชค รับโชคไปแล้วให้โชคซะหน่อย
โอ้ย อ๋อ
สองเอง
โชคดี
ตอนนี้นะคะเหลือของคุณหม่ำและคุณดอนนี่แดนนี่
พี่ครับคุณดอนนี่ไม่มา
เอาอะไรก่อนแอโรซอฟ อ้าวแอโรซอฟอันนี้ของคุณแดนนี่
ของใครครับเนี่ย
เอ๊ะแดนนี่ทำไมเยอะจังเลย5 ลูกและสุดท้าย
เอาละครับ
คุณหม่ำก็จะต้องมีเพียง
คุณหม่ำ
ดูกันเลย1 ลูกเท่านั้นสรุปตอนนี้นะคะ คุณเทพมี3คุณเด๋อมี3คุณหม่ำมี1คุณหนุ่มมี2ป้าตั๊กมี1และคุณแดนนี่มี5เดี๋ยวรู้ค่ะวันนี้ใครจะโดนระเบิด
สักครู่ครับ